Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึง mobile suit ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Nu Gundam Heavy Weapon System Type นะครับ ก็เป็น mobile suit ที่อืมตัวนี้ออกมาในช่วงของการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ด ปีของ Line Gundam Wars นะครับผม เอาละเรามาดูโบชัวกันนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยเขาเป็น mobile suit ห้าดาวสายแปลงร่างนะครับอ่าสายแปลงร่างซึ่งเขาจะมีร่างอยู่สองร่างนะครับผมเงื่อนไขในการแปลงร่างก็คือว่าเมื่อ เอช พี นะครับต่ำกว่าที่กำหนดนะก็คือ เอช พี เหลือศูนย์นะครับผมเขาก็จะเปลี่ยนร่างมานะครับในร่างที่สองเนี่ยเขาจะมีชื่อว่า Nu Gundam เฉยๆนะครับก็เป็นการถอดเกราะนั่นเองนะถอดเกราะ Heavy Weapon System ออกไปนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อนะครับ Nu Gundam ตัวนี้นะครับเป็นสายป้องกันนะครับผมที่ยืนอยู่แนวหน้านะครับแล้วก็เป็น mobile suit ห้าดาวที่มีการแปลงร่างได้ด้วยนะครับผมความถนัดภูมิประเทศนะก็คือบนอวกาศแล้วก็บนพื้นดินนะครับจะได้รับโบนัสนะส่วนน้ำเนี่ยจะสามารถลงได้นะครับไม่สูญเสียค่า status ครับเรามาดูในค่า status ร่างแรกกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เอช พี นะจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับโจมตี beam ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าโจมตีวัตถุสามร้อยสามนะป้องกัน beam สองพันหนึ่ง นะครับป้องกันวัตถุก็ สองพันหนึ่ง เช่นเดียวกัน critical damage อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับความแม่นยำ สี่ร้อยเก้า อัตราหลบหลีก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ความว่องไว สี่ร้อยหกสิบ แล้วก็ฟื้นฟู อี เอ็น สี่ร้อยสิบสอง นะครับค่า status นี้เราก็เดาไม่ยากนะโดยเฉพาะเขาเป็นสายป้องกันอยู่แล้วนะครับผมอ่าเรื่องเกราะเนี่ยจะค่อนข้างหนานะครับอย่างน้อยมันก็ยังเป็นมาตรฐานนะคือขึ้นอยู่ สองพัน up นะครับผมส่วนการโจมตีนะครับอันนี้ก็หวังไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่า damage มันมีไม่ถึงพันนั่นเองนะครับผมอ่าเรื่องว่องไวเรื่องแม่นยำนะครับอ่าตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแต่ว่าจากอัตราการหลบหลีกเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสองมองแล้วน่าจะหลบหลีกไม่ได้นะครับผมส่วนฟื้นฟู อี เอ็น นะครับอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะว่าคุณจะต้องไปบิวให้กับ part เสริมหรือเปล่านะเรื่องของการฟื้นฟู อี เอ็น นะครับเรามาดูค่า skill กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะเริ่มแรกเลยนะครับ skill ขณะเริ่มต่อสู้นั่นเองนะ skill ธรรมดาที่หนึ่งมีชื่อว่า Barrier Fin Funnel นะครับขณะเริ่มต่อสู้พรรคพวกทั้งหมดนะจะติดสถานะ super armor นะครับแล้วก็มีการติดสถานะฝ่าวิกฤตในวงเล็บป้องกันด้วยนะครับในเรื่องระยะเวลาของ super armor จะอยู่ที่ สี่สิบห้า วินะครับผมส่วนฝ่าวิกฤตป้องกันนะครับอ่าทั้งตัวเองนะเขาจะติดอยู่ที่ หกสิบ วิด้วยกันนะก็ถือว่านานมากนะครับเกือบทั้งเกมนะต่อมานะครับตัวเองเนี่ยจะมีการมอบสถานะตัวตายตัวแทนนะครับผมเรื่องของสถานะตัวตายตัวแทนเนี่ยจะมีความสามารถนะครับก็คืออัตราลดความเสียหายอยู่ที่ เก้าสิบเก้า จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะติดมาให้ด้วยนะฮะตรงนี้นะครับผมแล้วก็ติดสถานะกัดด้วยนะครับผมกัดเนี่ยก็จะมีโล่ความทนทานนะครับอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอช พี ปัจจุบันนะครับ อ่ามีการติดสถานะฝ่าวิกฤตในวงเล็บฟื้นฟูด้วยนะอันนี้ก็แสดงผลระยะเวลา หกสิบ วิเหมือนกันนะครับตรงนี้นะมีการสร้างความต้านทานกับดักนะครับตัวของ Nu Gundam เนี่ยจะสามารถโจมตีได้นะครับกับดักไม่ส่งผลกระทบกับเขานะครับผมต่อมานะพื้นที่ศัตรูนะครับจะมีการเล่นกับดักด้วยนะครับสองสถานะด้วยกันนะสถานะแรกนะครับก็เมื่อฝั่งตรงข้ามโจมตีบีมมาจะถูกยกเลิกนะครับแล้วก็จะโดนสถานะดาวพลังโจมตีลำแสงบีมแบบ chain ใส่เข้าไปแทนนะครับอีกกับดักหนึ่งนะครับก็คือโจมตีวัตถุนะครับก็จะถูกยกเลิกเช่นเดียวกันนะและจะมอบสถานะดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ใส่เข้าไปแทนนะครับผมโอกาสในการดาวนะจะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นะและเมื่อถูกดาวนะครับผมจะมีค่าตั้งต้นอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะครับและก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันนะครับผมตรงนี้นะส่วนเรื่องของกับดักนะครับผมก็จะมีสถานะอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งนะครับแต่ละชนิดด้วยนะ ต่อมานะครับผมสกิลธรรมดาที่สองมีชื่อว่า Beam Saber นะครับโจมตีเดี่ยวศัตรูที่พลังโจมตีลำแสงบีมสูงสุดนะครับจะเล็งตัวนั้นก่อนนะลำแสงบีมติดชะงักโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับความรุนแรงอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain แล้วก็มีการโจมตีตรงตัวนะครับผมโจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะครับมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะติดสถานะทำลายยุทโธปกรณ์ในเล็บโจมตีตรงตัวนะครับผมต่อมาพรรคพวกทั้งหมดนะจะมีการให้สถานะอัพค่าพลังป้องกันลำแสงบีมแบบ chain อัพค่าพลังป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain ด้วยนะครับค่าตั้งต้นนะจะอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะครับและก็จะไปต่ออีก สิบห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain นะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตรงนี้นะที่จะมีการก่อสภาวะลุกไหม้นะครับเรื่องของการเผาไหม้นะก็จะโดนไปอยู่ที่ สองร้อย หน่วยนะครับผมและจะเผาไป หก ครั้งต่อ สอง วินะครับ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะก่อสภาวะระเบิดด้วยนะครับผมความเสียหายจากระเบิดนะจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอช พี ปัจจุบันนะครับและก็จะมีปฏิกิริยาต่อเนื่องนะครับก็คือ หนึ่งร้อย ครั้งนั่นเองนะนั่นหมายความว่าสถานะระเบิดนะครับผมมันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้มันระเบิดนะครับเออเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสถานะที่แจกให้กับเพื่อนนะครับอ่าอันนี้คือเป็นการแจกให้กับเพื่อนนะสถานะเผาไหม้แล้วก็สถานะระเบิดนะครับเพื่อที่จะไป เล่นในเรื่องของฝ่าวิกฤตนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมานะครับตัวเองเนี่ยจะมีการเพิ่มค่าฟื้นฟู อี เอ็น ด้วยนะครับผมอัตราในการเพิ่มนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้นะครับก็ถือว่าเพิ่มได้เต็มที่มากเลยนะครับแล้วก็จะใช้เวลาอยู่ที่ สิบสอง วิด้วยกันนะครับต่อมายันแม่ของตัวเองนะจะมีการติดสถานะฝ่าวิกฤตป้องกันด้วยนะครับผมอัตราในการลดความเสียหายของฝ่าวิกฤตป้องกันเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดนะครับ ต่อมาเป็นสกิลธรรมดาที่สามนะมีชื่อว่า Hyper Mega Rifle นะครับโจมตีเดี่ยวศัตรูที่พลังโจมตีธาตุวัตถุสูงสุดนะครับมันจะเล็งตัวนั้นก่อนนะลำแสงบีมติดชะงักโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโจมตีแบบ chain ความรุนแรงก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับโจมตีตรงตัวโจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก่อสถานะทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีตรงตัวนะครับฝั่งตรงข้ามจะโจมตีตรงตัวไม่ได้นั่นเองนะต่อมานะครับผมพรรคพวกทั้งหมดนะจะมีการล้างสถานะให้นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับผมหนึ่งเลยคือล้างพลังป้องกันลำแสงบีมที่ถูกลดนะครับสองล้างพลังป้องกันธาตุวัตถุที่ถูกลด สามล้างดาวค่าป้องกันลำแสงบีมแบบ chain นะครับสี่ล้างดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain ออกไปให้ด้วยนะครับ ต่อมาสกิลธรรมดาที่สี่นะครับมีชื่อว่า Mega Particle Cannon นะครับโจมตีแนวเส้นตรงนะลำแสงบีมติดชะงักโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับความรุนแรงของ chain ก็ยังเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain มีการโจมตีตรงตัวนะครับผมโจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะครับมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะติดสถานะดาวพลังโจมตีลำแสงบีมแบบ chain และก็ดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ใส่ศัตรูนะครับค่าตั้งต้นของการดาวเนี่ยจะอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะและก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับตรงนี้นะต่อมามีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันที่จะติดสถานะทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีตรงตัวนะครับและก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้าง อัพพลังโจมตีลำแสงบีมแบบ chain ล้างอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับอ่ะต่อมานะสกิลนี้มีการติดสถานะกับดักด้วยนะครับผมพื้นที่ศัตรูติดสถานะกับดักอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็จะมีเรื่องของการโจมตีบีมนะครับจะถูกยกเลิกนะและจะโดนมอบสถานะดาวพลังโจมตีลำแสงบีมแบบ chain ใส่เข้าไปให้นะครับอย่างที่สองก็คือโจมตีวัตถุนะครับก็จะโดนยกเลิกเช่นเดียวกันนะและจะมอบสถานะดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ใส่เข้าไปแทนนะครับ อันนี้ค่าในการดาวพลังโจมตีนะครับผมก็จะเป็นค่าตัวเดียวกันนะก็คือเริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน หน่วยแล้วก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับเรื่องของกับดักนะจะถูกวางไว้อย่างละ ยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งชนิดนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า Fin Funnel นะครับโจมตีทุกตัวลำแสง beam ติดชะงักโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับความรุนแรงยังเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain อยู่นะโจมตีตรงตัวนะครับผมโจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะครับมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะติดสถานะดาวพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมค่าตั้งต้นในการดาวนะจะอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะครับแล้วก็จะไปต่ออีก สิบห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันนะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับที่จะติดสถานะทำลายยุทโธปกรณ์ในเล็บโจมตีตรงตัวด้วยนะ พรรคพวกทั้งหมดนะครับผมจะมีการ buff ให้นะครับมีการ buff เพิ่มพลังป้องกันลำแสง beam เพิ่มพลังป้องกันธาตุวัตถุนะครับตรงนี้จะเพิ่มให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต่อมาก็จะเป็นการอัพค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain และอัพค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain ให้ด้วยนะครับให้กับพวกตัวเองนะมีการอัพนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน หน่วยและก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันครับ ต่อมาเรามาดูค่า status ในร่างที่สองกันนะครับผมร่างที่สองเนี่ยมีชื่อว่า Nu Gundam นะครับในการที่จะเปลี่ยนร่างเป็นร่างสองจะมีเงื่อนไขอยู่แค่คุณจะต้องมี เอช พี เหลือศูนย์เท่านั้นนะเขาก็จะเปลี่ยนออกมาเป็นร่างสองโดยอัตโนมัตินะครับผมอ่ะมาดูค่า status กันนะครับผมเริ่มแรกเนี่ย เอช พี จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับโจมตี beam หกร้อยสิบห้าโจมตีวัตถุสามร้อยยี่สิบสามนะครับป้องกัน beam สองพันหนึ่งร้อย ป้องกันวัตถุก็ สองพันหนึ่งร้อย critical damage อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด อัตราแม่นยำ สามร้อยแปดสิบสาม ค่าหลบหลีก หนึ่งร้อยสาม นะครับแล้วก็ความว่องไว สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ฟื้นฟู อี เอ็น อยู่ สี่ร้อยสิบสอง นะครับผมจากค่า status นี้นะก็ดูรวมๆแล้วมันก็ไม่ได้ห่างจากร่างแรกสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของอัตราการหลบหลีกนะมีความรู้สึกว่าอัตราการหลบหลีกมันจะลดลงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของค่าแม่นยำนะครับค่าแม่นยำและว่องไวเนี่ยก็จะมีการลดลงด้วยนะเพราะว่า Heavy Weapon System นะครับผมมันเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งให้กับไฮนิวเพื่อช่วยในการคล่องตัวในชั้นอวกาศมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ ให้ลอง นึกสภาพแบบนั้นเอานะครับผมว่าเครื่องช่วยในการขับเคลื่อนอ่ะมันหายไปค่า status เรื่องแม่นยำว่องไวหลบหลีกมันก็เลยลดลงนั่นเองนะครับ ถัดมาเรามาดู skill ในร่างสองกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับมีชื่อว่า Psycho Flame นะครับขณะเริ่มต่อสู้พรรคพวกทั้งหมดนะจะติดสถานะ super armor นะครับผมติดสถานะกำแพงเหล็กด้วยนะครับเรื่องของกำแพงเหล็กเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ วินะครับผมมีการเล่นฝ่าวิกฤตในวงเล็บป้องกันด้วยนะครับอัตราในการลดความเสียหายของฝ่าวิกฤตป้องกันจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดนะครับผม ตัวเองเนี่ยจะมีการติดสถานะกัดด้วยนะครับโล่ของกัดเนี่ยจะมีความทนทานอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอช พี สูงสุดนั่นเองนะแล้วก็มีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับก็สถานะกับดักก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ต่อมาสกิลธรรมดาที่สองนะครับ มีชื่อว่า Beam Saber นะ โจมตีแนวหน้านะครับ ลำแสง beam ติดชะงัก โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับ ความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผม มีการโจมตีตรงตัวด้วยนะ และก็โจมตีทะลุในวงเล็บความต้านทานสภาวะผิดปกตินะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะติดสถานะลดพลังโจมตีลำแสง beam และก็ลดพลังโจมตีธาตุวัตถุนะครับผม อัตราในการลดเนี่ยจะลดไปอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่เยอะนะ แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมก็ถือว่าน้อยนะ แล้วก็มีการดาวพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain และดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะครับ อัตราในการดาวเนี่ยจะอยู่ที่ สามพัน หน่วย และก็จะไปต่ออีก ยี่สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับ ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ เรื่องของการดาวนะครับผม มีโอกาสทำลายยุทโธปกรณ์ในเล็บโจมตีตรงตัวด้วยนะครับ อันนี้คือของฝั่งตรงข้ามนะ ต่อมาพรรคพวกทั้งหมดนะครับ จะมีการติดสถานะก่อสภาวะลุกไหม้นะครับผม ก็จะโดนไปอยู่ที่ สองร้อย หน่วยนะครับ แล้วก็จะไหม้อยู่ หก ครั้งต่อ สอง วิด้วยกันนะ แล้วก็มีการติดสถานะก่อสภาวะระเบิดด้วยนะครับ การระเบิดเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอช พี ปัจจุบันนะครับผม ปฏิกิริยาต่อเนื่องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครั้งจึงจะระเบิดนั่นเองนะ ก็สถานะผิดปกติทั้งสองอย่างนี้จะเป็นการบัฟให้กับทีมตัวเองนะครับ เพื่อที่จะไปเล่นกับฝ่าวิกฤตป้องกันนั่นเองนะครับผม ต่อมาสกิลธรรมดาที่สามนะครับ มีชื่อว่า Beam Rifle นะครับ โจมตีแนวหลังนะครับ เมื่อกี้สกิลธรรมดาที่สองจะเป็นการโจมตีแนวหน้านะครับ สกิลตัวนี้จะเป็นการโจมตีแนวหลังทั้งแผงเช่นเดียวกันนะ ลำแสง beam ติดชะงัก โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตีแบบ chain ความรุนแรงของ chain จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ มีการโจมตีตรงตัว โจมตีฝ่าทะลวงแนวเล็บความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะลดพลังโจมตีลำแสง beam แล้วก็ลดพลังโจมตีธาตุวัตถุด้วยนะครับ อัตราในการลดเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ก็ยังจะน้อยเหมือนเดิมนะครับ เออ ลดให้น้อยมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ ต่อมาโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ที่จะดาวพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain และดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะครับ ค่าตั้งต้นในการดาวจะอยู่ที่ สามพัน หน่วย และจะไปต่ออีก ยี่สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับผม มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลยนะครับ ที่จะทำลายยุทโธปกรณ์แนวเล็บโจมตีตรงตัวนะครับ ต่อมาเป็นสกิลธรรมดาที่สี่นะ มีชื่อว่า Fin Funnel นะครับ โจมตีทุกตัวลำแสง beam ติดชะงัก โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับ ความรุนแรงก็ยังเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผม มีการโจมตีตรงตัว โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติเหมือนกันนะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะดาวพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ใส่ศัตรูนะครับ และดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ใส่ศัตรูด้วยนะ ค่าตั้งต้นเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พัน หน่วยนะ และจะไปต่ออีก ยี่สิบห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำลายยุทโธปกรณ์แนวเล็บโจมตีตรงตัวด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับผมท่าไม้ตายมีชื่อว่า Barrier Fin Funnel นะครับพรรคพวกทั้งหมดนะจะมีการอัพค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain อัพค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นในการป้องกันนะครับผมจะอยู่ที่ สี่พัน หน่วยนะและก็จะไปต่ออีก ยี่สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันนะครับผม ต่อมามีการสร้างบล็อกศูนย์ความเสียหายลำแสง beam แบบ chain และบล็อกศูนย์ความเสียหายธาตุวัตถุแบบ chain ให้ด้วยนะครับผมค่าเริ่มต้นในการบล็อกเนี่ยจะอยู่ที่ สองแสน หน่วยนะครับและก็จะบล็อกไปต่ออีก สองแสน หน่วยต่อ ห้าสิบ chain นะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะต่อมานะครับมีการติดสถานะ barrier คุ้มครองด้วยนะครับผม เอช พี ของ barrier เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่น หน่วยนั่นเองนะครับและก็ damage ที่จะเข้าก็คือ สามพัน นะครับอันนี้เป็นการ support ทีมทั้งหมดเลยนะครับผมต่อมา ฝั่งตรงข้ามจะมีการติดสถานะพื้นที่ศัตรูกับดักด้วยนะครับผมก็จะติดกับดักอยู่สองตัวนะครับอย่างแรกเลยกับดักโจมตี beam นะครับก็จะถูกยกเลิกนะและจะโดนดาวพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ใส่เข้าไปแทนนะครับกับดักที่สองจะเป็นการโจมตีวัตถุนะครับจะโดนยกเลิกและถูกดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ใส่เข้ามาแทนนะครับผมอัตราในการดาวนะครับจะอยู่ที่ ห้าพัน หน่วยและจะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับเรื่องของพื้นที่กับดักนะครับกับดักจะโดนวางอยู่ที่ สามสิบ ครั้งต่อหนึ่งชนิดนะครับผม ต่อมายานรบของตัวเองนะครับจะมีการติดสถานะฝ่าวิกฤตในวงเล็บป้องกันนะครับผมอัตราในการลดความเสียหายของฝ่าวิกฤตป้องกันจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดครับ เรามาสรุปกันนะครับผม Nu Gundam Heavy Weapon System นะครับผมในร่างแรกเรามี skill ที่น่าสนใจอยู่ ก็จะเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับที่มีการติดสถานะ Super Armor แล้วก็ฝ่าวิกฤตป้องกันให้กับพวกทั้งหมดนะครับผมส่วนตัวเองเนี่ยจะมีการมอบสถานะใหม่นะก็จะเป็นเรื่องของกัดด้วยนะครับเมื่อ เอช พี ปัจจุบันเนี่ยเหลือหนึ่งนะครับผมสถานะกัดตัวนี้จะทำงานนะครับก็คือจะมอบ เอช พี ให้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับก็เท่ากับว่าจะสามารถอยู่ได้อีกหนึ่งก๊อกนะครับผมอ่าใช้คำว่าหนึ่งก๊อกนะอ่าต่อมานะครับผมก็จะมีการติดสถานะฝ่าวิกฤตฟื้นฟูให้กับตัวเองด้วยนะครับก็บอกได้เลยว่าร่างแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะถึกมากๆนะครับและที่สำคัญนะมีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับนั่นหมายความว่า Nu Gundam ไม่สนใจสถานะกับดักนะครับเขาสามารถใช้ท่าไม้ตายได้สามารถต่อออกไปโจมตีได้นะครับตามปกติเลยแถมยังมีการเล่นกับดักใส่กับฝั่งตรงข้ามคืนด้วยนะครับมีกับดักอยู่สองอย่างนะครับที่น่าสนใจเลยก็คือกับดักโจมตี beam และกับดักโจมตีธาตุวัตถุนะครับผมไม่ว่าผลมันจะออกมายังไงก็แล้วแต่นะแต่ถ้าหากฝั่งตรงข้ามเป็นการโจมตี beam และโจมตีวัตถุนะครับจะโดนยกเลิกนั่นเองนะครับก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดชะงักนั่นเองนะแล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับผมของร่างแรกที่น่าสนใจก็จะเป็นเรื่องของ Mega Particle Cannon นะครับ skill ธรรมดาที่สี่นั่นเองนะซึ่งเขามีความสามารถในเรื่องของ ติดสถานะกับดักเช่นเดียวกันนะครับผมก็เป็นกับดักโจมตี beam และกับดักโจมตีวัตถุเหมือนกันนะครับถ้าหากว่า skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมอ่ะสมมุตินะว่ากับดักเนี่ยมันถูกหักล้างไปเรียบร้อยแล้วยี่สิบครั้งนะครับ skill ธรรมดาที่สี่ก็มีสถานะกับดักเช่นเดียวกันก็จะโดนวางเข้าไปอีกยี่สิบครั้งเหมือนกันนะครับผมนี่คือความสามารถของร่างแรกนะครับผมร่างแรกเนี่ยเขาจะ ใช้สถานะพวกนี้เพื่อที่จะดาวพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามนะครับอ่าไม่ใช่ว่าร่างแรกเนี่ยจะล้มง่ายๆนะครับผมอ่าสถานะต่างๆเนี่ยคุณดูได้เลยว่ามันจะส่งผลในเรื่องของทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยพลังโจมตีลดลงนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของสถานะฝ่าวิกฤตที่มีการแจกให้กับพวกทั้งหมดนะครับอ่าตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับผมเพราะว่าเขาแจกให้กับพวกทั้งหมดเลยซึ่งมันค่อนข้างที่จะสบายนะครับผมเออมันติดให้อยู่ที่หกสิบวิเลยนะอ่านั่นหมายถึงเกือบทั้งเกมนะครับจะทำให้ทีมเนี่ยไม่ติดสตันไม่ติดชะงักนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็มีการ ไม่โดนผลักถอยหลังด้วยเพราะว่าตัวเองเนี่ยติดสถานะ super armor นั่นเองนะส่วนเรื่องของท่าไม้ตายในร่างแรกนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะในท่าไม้ตายของร่างแรกก็จะเป็นเรื่องของการดาวพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะมีการเพิ่มเติมก็คือเพิ่มค่าป้องกันให้กับทีมของตัวเองด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มค่าป้องกันธรรมดาและเพิ่มค่าป้องกันแบบ chain ด้วยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะถึกเอาเรื่องนะครับผมบอกได้เลยว่าทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือ damage เบาเบามากๆนะครับต่อมานะในกรณีที่ในร่างแรกเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับก็จะมาโผล่ในร่างที่สองนั่นเองนะนั่นหมายความว่าคุณจะต้องจัดการร่างแรกและไปโดนสถานะกัดของร่างแรกด้วยนะครับผมคือต้องโดนอยู่สองก๊อกอ่ะถึงจะเอาลงนะครับถึงจะเอาอยู่นะอ่าต่อมาจะเป็นเรื่องของร่างที่สองนะครับร่างที่สองก็จะมีสถานะที่เหมือนกับร่างแรกนะครับผมใน skill ขณะเริ่มต่อสู้นะอันนี้จะคล้ายกันมากนะครับก็คือพรรคพวกเนี่ยจะมีการแจกสถานะ super armor ให้นะครับแล้วก็ฝ่าวิกฤตป้องกันด้วยนะแต่มีการเพิ่มพิเศษเข้ามานิดนึงนะครับก็คือสถานะของกำแพงเหล็กนั่นเองนะกำแพงเหล็กเนี่ยจะติดให้กับพรรคพวกทั้งหมดอยู่ยี่สิบวินะครับและอย่าลืมนะว่า กำแพงเหล็กตรงนี้เป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับนั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถที่จะล้างได้นะครับผมฝั่งตรงข้ามจะล้างสถานะกำแพงเหล็กออกไปไม่ได้นั่นเองนะครับและตัวเองเหมือนเดิมจะมีการติดเรื่องของการกัดเข้าไปด้วยนะครับเป็น skill ใหม่นะอันนี้ก็จะเป็นกัดเหมือนกันนั่นหมายความว่า Nu Gundam ในร่างที่สองก็มี เอช พี อยู่สองก๊อกเหมือนกันนะครับผมอ่าร่างที่สองนะครับกัดเนี่ยโล่ความทนทานก็จะได้อยู่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดเช่นเดียวกันนะแล้วก็มีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับก็ไม่สนใจกับดักเหมือนกันนะเออเขาสามารถใช้ skill ได้แบบชิวๆเลยนะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องกับดักนะครับ ต่อมา skill ที่มีความน่าสนใจในร่างที่สองนะครับผมที่เห็นแล้วร้องว้าวแล้วก็โดดเด่นเลยนะ จะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่า skill ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ work นะครับ skill ธรรมดาก็ work เหมือนกัน แต่ผมเอาจุดที่มันเด่นที่สุดออกมาโชว์แล้วกันนะครับผม ก็คือท่าไม้ตายนั่นเองนะ เพราะว่าท่าไม้ตายเนี่ยเขาจะมีเรื่องของการสร้างบล็อกศูนย์ความเสียหายนะครับ ที่เริ่มต้นมาจากบล็อกให้อยู่ สองแสน หน่วยเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือ beam ก็แล้วแต่นะ อันนี้บล็อกเยอะมากนะ และถ้าได้อีก ห้าสิบ chain ก็จะบวกบล็อกเข้าไปอีก สองแสน รวมกันเป็น สี่แสน นะครับ โคตรทน โคตรหนาเลยนะครับผม อ่า ถ้ากลัวว่าบล็อกไปแล้วนะครับ เดี๋ยว damage มันจะเข้านะ มี barrier คุ้มครองให้ด้วยนะครับ ต่อให้ barrier คุ้มครองเนี่ยมันจะให้ได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่มันก็ยังดีกว่าที่จะไม่ได้นะครับผม แล้วก็มีการอัพค่าป้องกันแบบ chain ให้ด้วยนะครับผม ก็เรียกได้ว่ายัดการป้องกันแบบสุดติงนะครับ ยัดมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะ แล้วก็ให้เต็มที่นะครับผม ส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับ โดนอะไรบ้างในท่าไม้ตายของ Nu Gundam นะครับ โดนเรื่องของสถานะกับดักเหมือนกันนะครับผม ฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าหากว่าเขาใช้กับดักโจมตี beam โจมตีวัตถุมาจะถูกกับดักเข้าไปนะครับผม และจะโดนสถานะดาวพลังโจมตีนั่นเองนะ เมื่อถูกดาวพลังโจมตีแบบ chain นะครับ บวกกับว่าเราแจกบล็อกศูนย์ความเสียหายให้กับทีมตัวเองเนี่ย บล็อกได้เลยว่าโคตรถือโคตรหนานะครับ ในร่างที่สองเนี่ย ถ้าเอาลงเนี่ยถือว่าก็ยอดมนุษย์เต็มที่นะครับผม เออ ฝั่งตรงข้ามต้องเป็น damage จัดๆนะครับ ไม่งั้นเอาไม่ลงนะ ในเรื่องของ Nu Gundam นะครับ ก็บอกได้เลยว่าตัวนี้สามารถใช้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผม ไม่ต้องอะไรกับมันมากนะ มันเก่งได้ด้วย skill ของมันอยู่แล้วนะครับ เรื่องของ part เสริมในการแต่งนะก็ ถ้าคุณไม่เน้นในเรื่องของค่าว่องไวนะครับผม ก็เน้นในเรื่องของค่าป้องกันให้กับ Nu Gundam ก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับผม ก็จะมีอยู่สองอย่างนี้นะที่คุณจะต้องใส่เข้าไปนั่นเองนะ ใครกดตัวนี้ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ตัวนี้เล่นง่ายมากๆ ใช้ง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรมันนักหนาหรอก อาศัยให้ว่ามันได้ออก skill มานะครับ อย่าให้มันยืนติดจะงักยืนเออแดกแค่นั้นแหละ คุณก็อยู่กับมันได้แล้วแบบสบายๆนั่นเองนะครับผม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ